โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวแบล็คเบอร์รี่นะครับเนาะ ก็จะมาเล่นนะครับ <laughs> ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ โอ้แต่มันยากนะสำหรับเดี๋ยวผมเล่นไปคุยไปก็แล้วกันนะครับผมเนาะก็สำหรับตัวแบล็คเบอร์รี่นะผมคิดว่ามันค่อนข้างยากสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ มันยากเลยแหละนะเพราะว่าแบบมัน <laughs> ก็คือผมคิดว่ามัน คือด่านนะครับคุกกี้ชาเลนจ์มันก็เล่นยากเนาะแล้วมันต้องแบบ มีสมบัติประมาณหนึ่งด้วยแล้วก็ตัวก็ต้องประมาณหนึ่งนะอย่างเช่นตัวเวล8อย่างเงี้ย เพจเวล9นะเยอะนะแต่ว่ามันเป็นตัวผู้เล่นมันเป็นสำหรับตัวละครเก่าเนาะก็ คิดว่าคงจะไม่น่าเกลียดเกินไปนะสำหรับผู้เล่นสักพักหนึ่งอาจจะมีแล้วสักเวล5เวล6เนาะก็เอามาอัพทำคุกกี้ชาเลนจ์ได้นะเพราะว่าเห็นว่าตัวนี้กำลังมานะ ก็มาทำคุกกี้ชาเลนจ์กันได้เนาะ กำลังมานะครับตัวนี้ โอเคนะเดี๋ยวผมขอใช้สมาธิหน่อยนะครับผมเนาะ โอเค นะครับ เห็นเขาว่าแบบตัวนี้กำลังมานะก็คือแบบทำคะแนนดีเลยนะครับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับวันนี้มันเป็นเพิ่งวันแรกที่อัปเดตมาเนาะก็ต้องดูก่อนว่าจะมีเซตอันไหนที่มัน work กว่านี้หรือเปล่านะถ้ามี work กว่านี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเล่นแล้วกันนะครับเนาะอัพเต็มไปเลยนะเพราะว่าตัวนี้ถ้า work จริงผมก็กะว่าจะมาแทนสับปะรดเลยนะเพราะว่าสับปะรดผมก็อยู่มาจะ4เดือนจะ5เดือนแล้วเนาะอยู่มานานมากเลยนะสับปะรดผมก็ได้เวลาที่ต้องเปลี่ยนนะ โอเคนะครับขอใช้สมาธิหน่อยนะครับ อันนี้ผมขอไปข้างบนแล้วกันนะครับเนาะ ไปข้างบนแล้วก็มาตรงนี้นะครับเนาะ มันง่ายนะครับตรงนี้ผมเลยมานะครับ โอเคอะก็เมื่อกี้เก็บไอ้นี่ไม่ทันนะ <laughs> นึกว่าจะชนซะแล้วนะครับผมเนาะ โอเคครับผมไป อ๋อนึกว่าจะเก็บเลือดไม่ได้ครับเมื่อกี้ <laughs> นึกว่าจะเก็บเลือดไม่ได้นะครับ ไปเลย โอเค ผมอาจจะเงียบๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะพอดี <laughs> สมาธินะครับเนาะเพราะว่าด่านนี้มันต้องเก็บเยลลี่ละเอียดหน่อยนะครับเนาะไม่งั้นเราจะทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยากนะสำหรับ คุกกี้เวล9แล้วก็เพจ เวล9เอ้ยคุกกี้เวล8เพจเวล9ยังยากขนาดนี้เลยนะ ยากครับยากนะต้องเก็บให้ละเอียดนิดนึงนะครับเนาะ โอเคนึกว่าจะตกซะแล้ว โอเคโอเคไปเลยอย่าเพิ่งตายนะจ๊ะ อ่ะโอเค เลือดนิดหน่อยอ้าวโอเค320ล้าน เท่าไหร่อีกนิดนึงโอ้โห323ล้านโอเค อ่ะ ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับเนาะเนี่ยมันนิดมันคือมันเฉียดฉิวเนี่ยขนาดผมอัพขนาดเนี่ยสมบัติก็ขนาดเนี่ยยังเฉียดฉิวเลยนะครับเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไม่ได้พูดเลยนะเพราะว่าแบบใช้สมาธินะครับ โอเคนะก็เรียบร้อยแล้วนะ ก็สำหรับ Cookie Challenge นี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับก็มีคุกกี้นะครับ เลเวล8นะครับเพจเลเวล5นะไม่ใช่เพจดิ สำหรับแคนดี้นะครับเอาไปเพจได้ยังไงแคนดี้เลเวล5เนาะเพจเลเวล9นะโอ้โหเยอะมากเลยแล้วก็สมบัติหมี7นะครับ เครื่องยนต์7นะครับแล้วก็รองเท้า7นะเครื่องยนต์กับรองเท้าผมว่าน่าจะมีกันแล้วนะเวล7แต่สำหรับตุ๊กตาหมีอะไรเนี่ยหมีอ่อนโยนนะครับเนาะโอ้ตั้งชื่อว่าหมีอ่อนโยนได้ยังไงน่ากลัวจังเลยนะเวล7เลยนะเยอะนะครับก็ลองดูนะครับเนี่ยตอนแรกที่ผมไปดูมาเห็นเวล5เขาก็ทำกันได้แหละแต่มันต้องเก็บละเอียดมากเลยนะครับผมเนาะก็ผมขอไปก่อนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ